ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่น้องทุกท่านนะครับนี่กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็มาเปิดกาชา Thousand Year Blood War 15 Part 2นะครับผมสำหรับ ID Jungle Boy ของผมเองนะครับผมเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะ ก็ไปนั่งฟาร์มหลังขดหลังแข็งมาประมาณ 3-4 วันได้นะ หลังจากที่เปิดรอบที่แล้ว ID GravitySoulReaper ของผมเนาะ อันนี้ก็เป็น ID ใหม่เลยนะครับผม ไปนั่งปั้นมานะครับผม ที่เคยเปิด 6 ดาวรอบนั้นนะครับผมนานละ ไม่ได้นานหรอก ก็ หลังที่เปิดพันปีไปเนาะก็มาเปิด 6 ดาวให้ดูก็มี ID นี้ด้วยเนาะ ตอนแรกก็ใช้ชินจินะแต่มัน auto ไม่ดีเท่าซาราคิก็เลยปั้นซาราคิมาครับ มาวันนี้เราเปิดกันเยอะหน่อยนะครับผม 3,100 เพชรนะ จัดหนักจัดเต็มนะผม 7 ปีก็ 3,000 ไปแล้วเนาะรอบนี้ก็อีก 3,000 เนาะเก็บได้แค่นี้จริงๆนะ โอ้ยเหนื่อยเก็บมาประมาณ 2-3 วัน เหนื่อยมากๆ โอ้ ก็สำหรับตู้กาชานี่ผมเคยอธิบายไปแล้วเนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับสำหรับตู้นี้นะ ก็ไปย้อนดูกันได้นะผมว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้างเนาะจะไม่พูดซ้ำนะครับผมคลิปมันจะยาวเนาะ ส่วนตู้นี้ใครยังไม่ได้เปิดก็ไปหาเปิดกันได้นะผมแต่ ID นี้ก็ นั่นแหละ ไม่ได้เล่นบ่อยนะผม ก็อยากมาเปิดกาชาหนักๆก็ มาใส่เลยทีเดียว ไหนๆก็มาแล้วก็เปิดสักหน่อย ชิมลางชิมลางนะครับ ถ้าใครล็อกอินมาจนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็เมื่อวัน ประมาณวันที่1มั้งครับก็จะครบ10 step พอดีเนาะ ก็น่าจะเกลือแหละ อ้าว What ไม่ต้องโผล่หน้ามาเลยตั้งแต่ตู้รอบที่แล้วแล้ว เป็นอะไรกับผมเนี่ย <laughs> ผมเกลียดมันมากเลยอะ ผมเกลียดตั้งแต่สีเขียวแล้วนะแต่สีแดงที่ผมอยากได้เนี่ยไม่เคยออกไม่เข้าใจแม่งเหมือนกันตัวเหี้ยนี่เกลียด แต่มันดีอยู่นะเอาตามตรงมันดีอยู่นะครับแต่ว่าผมแค่เกลียดหน้าเวลามันมาเฉย <laughs> มาเรามาเข้าตู้หลักกันเลยนะผมสำหรับ ตู้ฟรีนะผมเปิดตู้ฟรีกันเลยนะ ใน ID นี้รู้สึกว่าผมจะไม่มีสักตัวเลยนะตัวอะไรก็ได้นะผมจังหวะนี้ ถ้าเป็นอิจิโกะ10 ปีก็โอเค นะ มานะครับผม เป็นการเปิดกาชารอบนี้เป็นชิวๆนะครับผมไม่ได้เปิดแบบจริงจังอะไรมากนะเพราะว่า ไม่ใช่ ID หลักเนาะ ID หลักผมเปิดไปแล้วผมได้ครบแล้วด้วย ไปเปิดนอกรอบมา ได้ครบเลย6 step อย่างฟิน มาตัวอะไรเอ่ย
心配いらねえよ。
เนี่ย
俺が守ってやる。
หวังอะไรได้ตัวนั้นจริงๆอิจิโกะ10 ปีนะครับผม ดีดิครับรออะไรเอ่ย นี่ โอ้สวยงามนะครับผมเปิดมาก็สวยเลยนะ ก็สำหรับตู้นี้ผมก็จะมาเปิดจนครบ 3,100 เพชรเนาะ 1,310 คือ 1 การันตีนะครับแต่อีกหลังจากนั้นคือจะไม่การันตีอีกละแล้วก็จะเปิดสดๆกันเลย ผมเห็นลายเจ้าเขาเปิดกันเป็นหมื่นอ่ะโอ้โหบางทีได้แค่ 2-3 ตัวโอ้โหโคตร เหลบมันดิบจัดอ่ะ มาเรามาเปิด1 step ก่อนนะไอ เป็นซิงเกิลพีเนาะ เปิดทีละซิงเกิลก่อนมา ไม่เน้นตู้นี้นะไม่เน้นตู้ซิงเกิลนะผมเน้นตู้ multi นะ อ๋อ วันนี้เน็ตช้าจังเลย น่าจะเกลือแหละอันนี้ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะเพราะว่าตู้ฟรีได้มาสักคุ้มขนาดนั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะ วันนี้เน็ตช้านะผมต้องขออภัยจริงนะครับผมเน็ตหอนะ <laughs> ว่า ผมขอดูหลังตู้อีกทีนะผมจำหลังตู้ไม่ค่อยจะได้นะ โอ้เน็ตช้าซะด้วย รอสักแป๊บนะครับมาละนี่ไง อ๋อประมาณนี้นะครับผม อยากได้ซ้ำ 5/5 เลยใน ID นี้ก็คือปู่ยามะนะครับผมมันจะได้ฟาร์มง่าย ไอจัวบัตยังไม่ต้องเนาะเพราะว่าไม่ได้เน้น PVP เลยมาก ส่วนตัวอื่นก็เฉยๆนะ แล้วก็มาตั้งเป้ากันเลยนะครับว่าเราจะเปิดหายามะนะผมครบ5ตัวไม่สิ6ตัวนะครับผม มา เปิดเลย ชิวๆนะผมเปิดไป step แรกมาก็เกลือนะครับผม เอาละสิ ขอยามะนะจังหวะนี้ขอยามะนะนี่ จากการที่ผมลองเล่นมา 2-3 ตัวนี้ก็คือ ดีหมดทุกตัวนะ แล้วผมก็ไปดู tier มาแล้วด้วยโอ้โห เกลือจัดอ๋อได้ตัวนิวมาตัวหนึ่งโอเค ผมไปดู tier มา3ตัวนี้ไม่ธรรมดานะผม tier ของ PVE นะ ยามะอยู่ในระดับ SS บวกนะครับประมาณนั้นนะครับผม แต่ต่ำกว่าอิชิดะมานิดนึง ส่วนไอเซนก็อยู่ SS เหมือนกันแต่ SS ไปทางลบนิดนึงแต่ก็ยังเก่งนะผมเป็นตัวสายตีปกติที่เก่งที่สุดในเกมนะผมของสีเขียวนะ ส่วนยูฮาบัตก็ อยู่ไหนอะ A ลบมั้งถ้าจะไม่ผิด ก็เฉยๆนะเพราะมันไม่ได้ PVE เก่งขนาดนั้นเนาะ ส่วน PVP ผมไปลองละมัน ถ้ามันไม่3/5หรือมันไม่5/5มันไม่สูตรจริงมันสู้ใครไม่ค่อยได้นะผม เป็นไปตามที่ผมคิดเลยนะ ผมอยากได้3/5มาเลยแต่ผมได้ตัวเดียวอ่ะผมก็เลยไม่กล้าไปลงอ่ะโอ้โหผมไปลงทีเนี่ยแบบโดนแบบแป๊บเดียวแหกอ่ะ ก็นั่นแหละเนาะ มาเปิดกันต่อเลย step ที่3แล้วนะจังหวะนี้เข้าเนื้อไปแล้ว350เพชรเนาะ ช้าๆอย่างนี้โหลดหรือเปล่าโหลดตัวละครใหม่ โอ้ถ้า 3,000 ไม่ได้เลยนี่แบบเกลือมากเลยนะไปเอาหน่อย โอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่มีอะไรเปิดแก้ซวยด้วยสิ เฟนพอยไม่มีเพิ่งเปิดไป โหเกลือมากนะผม3 step แล้วนะ แนว ID หลักผมเลยนะ ID หลัก3 step แรกผมก็เป็นอย่างนี้แหละแต่พอมาถึงประมาณ step ที่5ผมได้จูฮาบัตกับปู่เนาะ แล้วก็ step ที่6ก็ได้ไอเซนก็ครบเลยนะผมก็เลยเปิดต่ออีก รู้สึกว่าเปิดอีก2 step มั้ง เสียอีก500นะผมเปิดไปเล่นๆคำๆก็ได้ตัวไม่ซ้ำอีกตัวหนึ่งแล้วก็ได้ตัวซ้ำอีกตัวหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่าตัวอะไร แต่ก็ถือว่าคุ้มดีนะผมสำหรับตู้นี้ เปิดสักหน่อยนะผม รู้สึกว่าเกลือมากเลยนะ ฟาร์มมาแบบนานๆโอ้โหจะมาเกลือแบบนี้ไม่ได้นะครับผม เห็นความพยายามผมหน่อย หรือว่ามันคุ้มแต่อิจิโกะหรอวะ แต่อิจิโกะไม่เก่งเท่ายามะนะอิจิโกะ drop ไปเยอะแล้วนะแต่ยังถือว่าเก่งอยู่นะครับ ป่ะ มีแค่นี้ก็เปิดแค่นี้นะ สำหรับ friend point ผม มันเป็น ID ใหม่เนาะลงแป๊บๆมันก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่ป่ะ step ที่4ไปเลย สักหน่อยเปล่าสักหน่อย เฮ้ยจังหวะนี้ต้อง fake out แล้ว What the fuck โอ้ สามผีเสื้อบินมาไม่ fake out นะผมโอ้โหเท่จัด มา step ที่5ไปเลย มารับป้าจังหวะนี้โหลดนานขนาดนี้ โอ้โหเยี่ย โหดไปปะเนี่ย โหดไปเลยนะเนี่ยผมพูดจริงๆ5 step คือทองหมดเลยนะ ไม่มีลุ้งไม่มีอะไรโผล่มาเลยนะ จังหวะนี้โอ้โห ผมขอใช้สูตรหลายๆคนที่เขาใช้กันบ้างนะ โอ้เกลือสัตว์เกลือแบบมากมากเกลือกว่า ID หลักผมอีกอะ ถ้าเป็น ID หลักผม step 5เนี่ยผมไม่เกลือนะ
ブリーチ、ブレイブソウルズ。
ออกเข้าหน้าเกมใหม่นะ สงสัยฟาร์มทิ้งไว้นานเกินนะ ก็เลยรู้ว่าลักแอบฟาร์มอยู่ เกมมันจับได้นะออกไปบ้างออกไปบ้าง ตั้งอิจิโกะโชว์ไว้เลยนะเนี่ย มา step ที่6การันตีแล้วนะ มาหน่อย3ตัวนี้ แต่เน้นปู่ยามะนะ โอ้โหเพชรเหลือไม่มากแล้วนะ จังหวะนี้ตัวอะไร วิ่งวิ่ง
眠り7号。
เนมนะครับผมสีแดงนะ
私はその名がとても好きでした。
โอ้ หลายตัวหรือเปล่านะ อุ้ย
俺は殺せねえ。
โทชิโร่นะผมโทชิโร่ซอมบี้นะ ก็ดีนะ ไป โอ้
見たこともない観察対象を見つけ、それがこちらの予想を次。
ไม่อยากให้พูดมากอะมายุริอะ
俺は殺せねえ。
โอ้โทชิโร่ตัวที่2นะครับผม ตามระเบียบนะผม เกลือมา5 step ได้ กี่ตัวเนี่ย4ตัวนะผมซ้ำ1เนาะ ก็ถือว่าโอเคได้พันปี6ครบเลยนะ มายุริเนมแล้วก็โทชิโร่นะผมเซตเดียวกันเลยนี่หว่า <laughs> ก็ดีนะก็ดีก็ดีก็ดี อ๋อ หลังจากนี้ไม่มีการันตีแล้วนะครับผมบอกเลย จะเป็นอะไรที่ทรหดมาก อาจจะได้ประมาณอีกสัก8ทีนะครับผม ไป ต่อเนื่องนะครับผม โอ้โหเห็นบางคนก็แบบได้ปูกันโอ้โหปูแบบ5/5ผมอยากได้มั่ง แต่ไอดีหลักได้อย่างละ1นะ5ปะ5โอเค5ดาวโอเค1ตัวนะตัวอะไรเอ่ย
見ろ、そして恐怖しろ。
ลูเคียนะครับผม
これが本当の袖の白雪だ。
ลูเคียนะครับผมพันปี3นะ ที่มาพร้อมกับอิจิโกะ โอ้ อีกสักตัวปะอีกสักตัวปะ
僕たちエヒトクインシーは
อ๋อริวเคนนะผม
やすやすと血を流すべきではないんだ。
ร่างหนุ่มนะครับผมฮ่าฮ่า ก็ยังไม่มีอยู่ดีนะผมก็ถือว่าโอเคนะนี่ครับผมนี่เป็นสิ่งที่สังเกตได้เลยนะว่า ID ที่เปิดใหม่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมมันจะใหม่แบบทุกตัวแบบเนี้ย นี่คือดีนะครับผมใครเป็นผู้เล่นใหม่นี่คือคุ้มมากเลยนะครับเปิดตู้นี้นะ ได้ไปสะสมแล้วด้วยแล้วก็ไปเล่นด่านแล้วด้วยนะผมเป็นอะไรที่ดีมากนะครับสำหรับตู้พันปี ตอนนี้ก็ขาดอิชินมั้งอิชิน มาซากิ อิจิโกะ เรนจิ นะแล้วก็3ตัวหน้าตู้ยังไม่ได้เลยนะ มาน้อยยามะโอ้โห อีกไอดีอยากได้ไอเซนอีกไอดีอยากได้ยามะไปเรื่อยแล้วจังหวะนี้ แต่อย่างน้อยผมก็ยังได้ไอเซนนะโอ้โห มันเก่งนะไอเซนนะเก่งมากเลยนะ หลายคนอาจจะข้ามไปเยอะนะแต่ไม่มีใครข้ามหรอก
見たこともない。
มายุริอีกละ พูดยาวเกินนะผมข้ามเลย จำเสียงได้ ตัวเดียวปะเนี่ย โอ้ตัวเดียวจริงด้วย เรื่อยๆเรื่อยๆ มาหน่อยมาหน่อยยามะยามะ อันนี้เกลือปะ โอ้เกลือจริงด้วย เกลือผมขอพับหน้ากันนะถ้าเกลือปุ๊บขอพับหน้าเลย โอ้ยมีแววว่าจะไม่ได้ตัวหน้าตู้สักตัวนะเนี่ย <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ยขนลุกอยู่นะเนี่ย ไป เรื่อยๆ โอ้ นี่มา test rate ให้เลยนะเหมือน test rate อ่ะ นี่คือในมุมมองของผู้เล่นใหม่เลยนะไอดีตัวผู้เล่นใหม่เนี่ย อ่ะ5ปะโอเค5ดาวนะ ยังไม่มีเฟกเอาซึกิชิมะกับไอเซนเลย หลุด rate นะเนี่ย ซูโยโนะโคโตวาริ มาทำไมก่อนแต่ก็ยังไม่มีนะ โอ้ โอ้ อะไรวะเนี่ย หลุด rate อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ถ้าเป็นไอดีหลักนี่ผมดีใจนะถ้ามันเป็นนิวแบบเนี้ย โอเค อิจิโกะชักจะเยอะนะ ไม่หลุด7 ปีมาเลยเหรอพี่ ไปต่อ ยังนะหน้าตู้ยังไม่มาสักตัวเลยนะจังหวะนี้ เออ ให้มันได้อย่างงี้สิ มาป่ะมาป่ะ
見たこともない観察対象。
โอ้มายูริอีกละ5/5วะเนี่ย
俺は殺す。
โอ้โทชิโร่อีกแล้วนะ2/5เอ้ย 3/5สิเออ
お前。
มายูริก็3/5แล้วนะ โอ้โห เกือบปัลล่าอิชินอิจิโกะมาสกิ เรนจิไม่ได้สักตัวนะวนอยู่แต่พันปี6เนี่ย โอ้ โอ้อันนี้น่ากลัวจริงขออีกทีนึง
ブリーチブレイブソウルズ。
โอ้โห แล้วเสียงตัวพูด โอ้โห มารับกันอย่างนี้เลยนะ มายูริ ไอตอนที่แบบอยากได้มากๆไม่ค่อยจะออกให้นะ แต่พอตอนนี้มาออกให้รัวๆ โอ้โห ตกเมตาไปนานแล้วพี่ โห เกลือจริง ไอ้ดีนี้เกลือจริง ใครบอกไม่เกลือบ้างอะ ท่องแล้วเนี่ย โอ้โห โห เกลือมากอะอันเนี้ย เกลือ ไม่รู้จะบอกเกลือยังไงแล้วอะ สัมผัสประสบการณ์เกลือด้วยตัวเองนะฮะ โอ้โห ฟาร์มมาตั้งนาน โอ้โห เกลือมาก วิแววของตัวหลักยังไม่มาเลยนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห เดือดจังอะพี่ เหลือสุดท้ายแล้วนะ โอ้โห หน้าตู้ไม่ได้สักตัว บ้าไปแล้ว สักตัวเถอะ อย่างเงี้ย ยามะยังไม่ได้เลยเนี่ย
お前たちの抱く希望も
โอ้จูฮาบัตเพิ่งมานะครับผม
未来もすべて私のこの手で砕いてやろう。
ไม่รู้สึกดีใจเลย เป็นอะไรที่ผมแบบไม่รู้สึกดีใจอะไรเลยนะ โอ้ เกลือมาก เกลือแบบไม่รู้จะเกลือยังไงนะ โอ้โห ตัวเดียวซัดด้วย อะเลิกนะครับผม เลิกเลย 3,100 เพชร ไม่ได้อะไรเลยนะผม นอกจากจัวบัตตัวเดียว โอ้โห วางปูไม่ได้ปูด้วยนะ โอ้โห อันนี้คือหนักเลยนะผม นี่ครับผมตามนี้เลยนะ ได้มาทั้งหมด 3 6 7 ใช่ปะ 74 ตัวนะ มายุริ 3/5 โทชิโร่ 3/5 นะ นอกนั้นก็อย่างละหนึ่งหมดเลย ถ้าเอาตรงๆถามว่าคุ้มไหมอย่างนี้คือคุ้มนะสำหรับผู้เล่นใหม่คือคุ้มมากนะ เพราะว่าผู้เล่นใหม่สามารถเอาพวกนี้ไปต่อยอดได้อยู่ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่านี่ค่อนข้างเกลือนะ เกลือมากเลย ในมุมผมว่าเกลือด้วยแหละ เพราะว่า มันอย่างเงี้ย มันเหมือนไม่ได้เลยเลยอ่ะ โอ้โห ไอตัวพันปี6นี่ไม่รู้เป็นอะไรกับผมนะ ช่วงนี้อยู่ดีก็ได้มาเยอะนะ แต่ผู้เล่นใหม่นี่ถ้าได้เงี้ยดีนะครับผมดีมากนะ เมื่อมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ลงในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมสำหรับการเปิดครั้งนี้เนาะ ใครมีอะไรจะอวดก็อวดได้นะครับอวดเพิ่มเติมเนาะ โอ้แต่หลุดเลค่อนข้างน่าเกลียดอยู่นะ นี่ได้อิจิโกะหน้ากากมากับโซโยโนะโคโตวาริดาบของไอจูชิโร่แหละ แล้วก็หลุดกินโจมาด้วยนะ เอ๊ะไม่ใช่หลุดกินโจไม่ได้หลุดสิกินโจได้จากตู้ฟรีนะ นอกนั้นก็ไม่หลุดเลยนะผม แต่ถ้ามันเป็นตัวอื่นจะดีกว่านี้นะ <laughs> มาซากิไม่ได้นะผมมาซากิตัว auto ยังไม่ได้เลย ก็นั่นแหละครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็มาเปิดให้ดูประมาณนี้นะผมมา test rate กันนะครับว่าเกลือหรือไม่นะ สรุปเกลือนะเกลือมากด้วย ค่อนข้างเกลือแบบไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะ สำหรับการเปิดครั้งนี้เนาะ โอ้โหหมดคำพูดเลยอ่ะ <laughs> โอ้เก็บมาตั้ง 3-4 วันโอ้โหท้อเลยพี่ จังหวะนี้ ครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper นะผม part นี้เป็น part สุดท้ายนะ ไม่ไหวแล้ว ครับก็ยังไงเจอกันในคลิปถัดไปนะผม โอ้ผมลืมบอกกันนิดนึงผมขอบอกข่าวนิดนึงสลับ ข่าวเล็กๆน้อยๆเนาะ มันจะมีตู้ฟรี10 วันมาอีกแล้วนะกับดาวแดงนะผมดาวแดงเป็นพวกป้ากับไอ้นั่นอะ ต่อจากไอ้พวกเนวนะครับผม พวกนั้นแหละนะเป็นดาวแดงนะไม่ใช่พันปีนะผมมาแก้ข่าวด้วยนะครับผม แล้วก็น่าจะมีคอออกมาเร็วๆนี้เนาะแล้วก็หอใกล้จะมาแล้วนะครับอีก2 วันนะครับผม ใครที่ขาดเพชรหรืออยากจะเปิดอยู่ก็เล่นหอไปเปิดกันต่อได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ